สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็กลับมาพบอังแล้วก็
ฟุกครับผม
เวลาเดิมนะคะ สี่โมงนะคะก็คืออย่างที่อังบอกวันอังคารของเราก็จะเป็นกิจกรรม
ใช่ อะไรนะ ขาย
เล่นไป
ไปขายไปเออ
ขายไป พอดีว่าน้องฟุกแบบว่าไปได้ไปรับวัคซีนมาสมองก็จะเบอร์เบอร์นิดนึงตั้งแต่ฉีดวัคซีนมานี่คือแบบว่าเบอร์หนักมาก
รู้สึกว่าไม่เหมือนเดิมเลยเนาะ
อ๋อไม่เหมือนเดิม ปกติก็ไม่เหมือนเดิมอยู่แล้ว
เออ
นะคะก็เดี๋ยววันนี้ฟุกจะมาเอาอะไรมาเล่นให้กับ
ตัวนี้ครับผม
ลูกค้าดู
อ่าตัวนี้น่าจะไม่มีใครไม่รู้จัก ก็คือตัว Dumbbell ตัวนี้ครับผม
Dumbbell เนาะวันนี้
ใช่ วันนี้ก็เป็น basic basic ง่ายๆอุปกรณ์แบบที่ทุกคนรู้จักกันอ่า
ใช่ ก็ มาดูนะคะบางคนเขาจะบอกว่าดัม Dumbbell อะน้ำหนักไม่เยอะอย่างเงี้ยมันสามารถเล่นอะไรได้บ้างซึ่งวันนี้อา อางกับฟุกก็จะเอามาเล่นตั้งแต่หนึ่งกิโล
ใช่
จนถึงสี่กิโลนะคะว่ามันได้อะไรบ้างน้ำหนักคือมันอาจจะดูเบาแล้วมันจะได้ท่าหรือว่ามันได้
ฮะ ใช่
feel ในการออกกำลังกายยังไงเดี๋ยวให้น้องฟุกนำนะคะว่าวันนี้จะมาทำอะไรนะคะ
ได้เลยครับผม อ่า โอเค
อ่าเดี๋ยวเรา
วันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับผมก็เป็น
ใช่
ออกกำลังกายด้วย Dumbbell คือ จะเป็นในส่วนของเน้น ทุกส่วนของร่างกายตั้งแต่ส่วนบน แล้วก็ส่วนล่างแล้วก็ในส่วนของหน้าท้องแกนกลางลำตัวเนาะ โอเค
อ่าเดี๋ยวเชิญตากล้องเราก่อนตากล้องเรารักสุขภาพมาก
ได้
ไม่ได้นะถ้าวันอังคารกับวันพฤหัสนี้เขาเตรียมชุดพร้อมอ่ะ พร้อมกว่าเราอ่ะ
อ่า
สามโมงนี้เรียกแล้วอ่ะ
เหมือนเดิมนะครับโปรแกรม ก็จะเป็น ออกกำลังกายสี่สิบวิ แล้วก็พักยี่สิบวิเนาะ
โอเคค่ะ
โอเค วันนี้เราจะมา เล่นให้ดูเป็นหกท่า ก็คือได้ทุกส่วนของร่างกายเลย ส่วนบนส่วนล่างแล้วก็ หน้าท้องแกนกลางลำตัวเดี๋ยวก่อนเราจะไปเริ่มกันก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วกดซับ ไม่ใช่ไม่ใช่ YouTube <laughs> แล้วกดติดตามให้เพจ Fitness Expert Thai ด้วยนะครับผม โอเค หรือว่าใครที่อยากออกกำลังกายไปกับพวกเราก็ สามารถหาอุปกรณ์อะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำถ้าใครแบบใครไม่มี Dumbbell เนาะหรือว่าจะเป็นแบบใช้ body weight ก็ได้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อันนี้ก็ได้เหมือนกัน โอเคครับผม โอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ท่าแรกท่าแรกง่ายๆครับผม
โอเค
เป็นสควอต ขอสตาร์ทก่อน สามสองตั้งท่า แล้วก็ลงสควอตเลยอึ๊บ อึ๊บอ่า เก่งหน้าท้องเก่งก้นนะครับผม ตอนลงหายใจออก ขึ้นหายใจเข้า โอเค ตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของ เป็น กล้ามเนื้อต้นขานะครับ แล้วก็ส่วนสะโพกด้วย นี่ก็เป็นท่าง่ายๆครับผม basic basic โอเค
โอเค
ต่อไปต่อไป ต่อไปเป็น leg lunge ก็คือ ยืนตรงนี้แล้วก็ก้าวขาไปข้างหน้า น้ำหนักเราจะอยู่ที่ขาที่เก้านะเน้นไปถึง โอเค ก็คือเล่นแบบท่าแบบสลับกันอย่างนี้อึ๊บ โอเคไป เปลี่ยนข้างโอเค น้ำหนักส่วนใหญ่จะอยู่ที่ขาที่เก้า ตอนลงก็เกร็งต้นขานิดนึง นี่ก็จะได้ในส่วนกล้ามเนื้อส่วนล่างนะครับผม โอเค ต่อไปต่อไป ต่อไปขึ้นมาละล่างละต่อไปไปเป็นในส่วนของ กล้ามเนื้อข้างหลัง เป็นใช้เป็น Dumbbell row นะ จับอย่างนี้ก็ได้ ก็อึ๊บขึ้นโอเค หลังตรงแล้วก็ดึงขึ้น ดึงขึ้นหายใจออก ปล่อยหายใจเข้าโอเคดีมาก สำหรับใครที่ เป็นเหมือนโปรหน่อยก็เพิ่มความเร็วเพิ่ม speed ได้นะครับผม แต่ถ้าใครที่เพิ่งเริ่มต้นก็จะ ค่อยๆค่อยๆเน้นโฟกัสกล้ามเนื้อเนาะ ดึงขึ้นหายใจออก ปล่อยหายใจเข้า โอเค ดีมากครับ ที่สำคัญอย่าลืมหายใจกันด้วย โอเค เป็นไงกันบ้างเริ่ม เหนื่อยกันหรือยัง
ค่ะ
ต่อไปต่อไป ต่อไปเป็น shoulder press นะ แล้วก็ชูดขึ้นอึ๊บ ตอนชูดหายใจออก หายใจเข้า เน้นเกร็งไหล่ตอนชูดขึ้นนะ ปึ๊บ โฟกัสแค่กล้ามเนื้อไหล่ ครับผมช้าๆไม่ต้องรีบ ดันขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้าโอเค ไปสิบอีกสิบวิ สามสองหนึ่ง โอเค ท่าที่สี่ผ่านไปต่อไปเป็นในส่วนของ กล้ามเนื้อหน้าอกเปลี่ยนเปลี่ยน position กันบ้างไปนอนกับ ตัวเสือ
นอนเลยนะ
ใช่
ไม่ต้องชันเข่าใช่ไหม
ไม่ต้องครับผมหรือจะชันก็ได้ตัวนี้เราไม่ได้โฟกัสส่วนขาเราจะโฟกัสส่วนหน้าอก อ่า ปึ๊บ นี่ง่ายๆก็เป็นท่า dumbbell press เหมือนเดิม ชุดดันขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้า สำหรับใครที่รู้สึกว่าช้าไปก็สามารถ เพิ่ม speed ได้นะครับ ตัวนี้จะได้ในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับผม พอเร่ง speed เราก็อย่าลืมโฟกัสที่กล้ามเนื้อกันด้วยเนาะ โอเค
ท่าต่อไป
ต่อไปเป็น สุดท้าย ตอนนี้เราก็ได้ส่วนบนส่วนล่างแล้วก็เหลือในส่วนของแกนกลางลำตัว อันนี้เราจะใช้แค่อันเดียวพอ ใช่ ถ้าเริ่มอย่างนี้เป็น ดันขึ้นเหมือนทำเป็นท่าตัว V V up โอเค อึ๊บ ขึ้นมาแตะหายใจออก หายใจเข้าอุ๊ฟหายใจออก เกร็งหน้าท้องนะครับผมท่านี้ พวกนี้ก็เป็นท่าง่ายๆนะครับผมแต่ว่า ได้ประสิทธิภาพที่ดีมาก อีกทีหนึ่ง โอเค โอเคครับผม สำหรับท่า Dumbbell ก็จะ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ ผู้ที่เริ่มต้นก็คือสามารถเล่นได้สัก สองถึงสาม เซต แต่ว่าใครที่แบบเก่งแล้วก็ สามารถอัพได้ถึง ห้าหก เซตอะไรเลยก็ได้นะครับผม โอเคสำหรับ Dumbbell ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะท่า Dumbbell ซึ่งแค่หกท่านี้ก็คือได้ทุกส่วนของร่างกายได้ burn ไขมันแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อด้วย แล้วก็เป็นท่าง่ายๆที่ทุกคนทำได้เนาะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นท่าพื้นฐานทั่วไปที่เราเล่นแบบในส่วนของ อ่าอุปกรณ์ Dumbbell นะคะ ที่จริงมันก็เล่นได้อีกได้หลากหลาย
ใช่ ใช
ท่า
่
นะคะ อันนี้เราก็เอามาให้ดูว่าบางคนที่แบบว่าฝึกเล่น แล้วก็ใช้น้ำหนัก บางบางทีมองว่าน้ำหนัก Dumbbell เล็กๆแบบนี้ มันทำอะไรได้บ้างที่จริงเรามาฝึกแบบนี้ได้นะคะ
อ่า ได้ใช่
อย่างสมมุติว่าอาฝึกให้กับเด็กนะคะ อาจจะใช้น้ำหนักหนึ่งกิโล เมื่อกี้อังเล่นแบบน่ารัก
อ่า
หนึ่งกิโลนะคะ ก็แบบว่าให้มันสมเหตุสมผลกับตัวเองหน่อยนะคะ รูปร่างตัวเองใหญ่ แต่ว่าเล่นอันเล็กๆก็ก็โอเคนะคะ
ใช่เพราะบางทีถ้าเล่นหนักไปก็อาจ่
ใช
เราอาจจะโฟกัสท่าไม่ถูกแล้วทำให้แบบบาดเจ็บได้อ่า
นะ เพราะว่าบางทีถ้าถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวให้เราเริ่มน้ำหนักที่เบาก่อนแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบว่า
อ่า
อ่าออกกำลังกายบ่อยแล้วก็เก่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เพิ่มน้ำหนักไปอย่างแต่กล้องของเราเขาไม่เล่นหรอกหนึ่งกิโลเขาเล่นไปเลยสี่อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ก็ ใช่ ใช่ อ่า
ใช่อย่างอย่างอังกับฟุกก็อังหนึ่งฟุกสอง
สองใช่
แบบเบาๆค่ะ
อ่าหรือใครแบบอาจจะทำ challenge อ่ะเดือนนี้อาจจะเริ่มหนึ่งเดือนต่อไปอ่ะเพิ่มเป็นสองสามอะไรก็ได้อ่า
ใช่ ค่ะ นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดู นะคะว่า Dumbbell ของเรา วัสดุนะคะเขาก็จะเป็น อ่ายาง ยางแบบว่าอย่างดี
ใช่เดี๋ยว นี่อุ๊ย
นะคะ ใช่
อ๋อ
อ่าไปได้อ่ะ
ให้ตากล้องเรา
อ่าเอายาง
ใช่
ก็จะเป็นยางคุณภาพดีเลยนะคะตัวนี้ ดูแลดูแล ดูแลง่าย
อืม ที่สำคัญสวยด้วยมี่
ใช สีสันสวยงาม
อ่า
นะคะตัวนี้สีสันสวยงามที่อังถืออยู่จะเป็นหนึ่งกิโลจะเป็นสีชมพู สองกิโลสีม่วงนะคะ
อ่า
แล้วก็สามกิโลสีฟ้านะคะแล้วก็จะมีสี่กิโลสีดำ
อันนี้อันนี้
แล้วคือด้วยความที่ตัวนี้มันก็จะเป็น เป็นเหลี่ยม
อ่า
ใช่เวลาเราวางหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็
ไม่ไม่กิ้งเนาะ
ใช่ไม่กลิ้งแบบไปมาอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็อยู่กับที่นะคะตัวนี้
อ่า
ดูแลทำความสะอาดง่ายพอหลังเราใช้งานเสร็จเอาผ้าหรือว่าแอลกอฮอล์
อืม
ฉีดแล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้เลยตัวนี้ ที่จับก็ไม่ได้ลื่น
อ่า
นะคะไม่ได้ลื่นมากตัวนี้
ใช่
จับกำลังพอดีมือของเราเลยก็คือมือมือเล็กมือใหญ่ก็เล่นได้ เนี่ยค่ะเล่นได้สบายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า จะมีใครถามอะไรมาหรือเปล่า
อ่า อืม มีหรือเปล่า
อ่า
โอเค
โอเคถ้าไม่มี
สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ ชาว Fitness Expert Thai ของเราเนาะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของราคากันนะคะ
อ่า ตัวนี้แพงไหมครับ
หนึ่งกิโลนะคะราคาจะอยู่ ที่ สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะใช่ราคาไม่ได้แพงค่ะสองร้อยเก้าสิบบาทอันนี้ก็จะเป็นพร้อมส่งให้เลย
อืม ใช่ ใช่ แค่ชาบูมื้อหนึ่งอ่าใช
ใช่ใช่
่
บุฟเฟ่อ่ะสองร้อยเก้าสิบเก้าเราก็เปลี่ยนจากบุฟงดบุฟเฟ่มาซื้อ
<laughs> อันนี้สักหน่อย
ใช่ Dumbbell ออกกำลังกายเผื่อแบบว่ารอบต่อไปจะกินก็มีมีอุปกรณ์ออกกำลังกายแล้วอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ใช่ค่ะ
ต่อไปเลย
อ่าต่อไปสองกิโลนะคะราคาจะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาท
อ่า
นะคะสีม่วงสวยงาม
นี่ อ่าโอเค
อ่าสามกิโลนะคะอันนี้ก็ แปดร้อยแปดสิบบาท ค่ะ
สุดท้ายครับผม
สี่กิโลจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะเราขายเป็นคู่นะคะราคาที่เราบอก
อืม
เราไม่ได้ขายเป็นเป็นข้างนะคะอันนี้เป็นคู่ไปเลยนะคะ
ข้าง ใช่ ก็คือได้เซตนี้เลยใช่ไหมครับผม
ค่ะอันนี้ ใช่ แต่ว่าถ้าใครจะซื้อเป็นเซ็ตก็ได้นะคะก็สวยดีเอาไปเล่นเนาะแบบเลือกน้ำหนักได้
อืมอ่า
ก็ราคารวมเซ็ตแล้วดูๆก็ประมาณ สองพัน นิดๆก็
อืม
ลูกค้าก็ได้น้ำหนักครบเลยหนึ่งถึงสี่กิโลใช่ก็เอาไปเล่นกันในครอบครัว
อ่าแล้วก็เล่นได้หลายคนด้วย
แบบสบายแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ ของเราอ่าเป็นสินค้ามีคุณภาพเลยนะคะ
อืม ใช้กันยาวๆเลยครับผมห้าปีสิบปีอะไรเลยอืม
ใช่ไม่ต้องห่วงนะคะว่า อ่าใช้ไปสีจะ สีจะถลอกหรือว่าเป็นสนิม ไม่ต้องห่วงเพราะว่าตัวนี้เขาเป็นยางอย่างดีนะคะที่ที่หุ้มมา
อ่า ใช่
ค่ะแล้วก็ ไม่ต้องกลัวหัก
อืม
เนี่ยค่ะ
อืม
ไม่ต้องหักใช่ไม่ต้องกลัวหัก แล้วก็ อย่าไปปาหัวใครนะคะอันนี้แตก
แตกแน่นอนครับ
<laughs> แตกนะคะต้องบอกไว้ก่อน
Dumbbell หรือเปล่าครับที่แตก
ใช่ Dumbbell แตก
หัวผมว่าหัว
หัวหัวไม่เป็นไร
อ๋อ
ใช่ลองดูไหม
<laughs>
เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ไปฉีดยามาเขาเล่นมุกเป็นนะคะเขาเล่นมุกเป็น
อ่า
สงสัยวัคซีนวัคซีนตัวตัวนี้คือ ดีมาก นอกจากจะเปลี่ยน จากที่เมิน นะคะแล้วก็กลายเป็นเล่นมุกได้
อ่า
เออเดี๋ยวต้องไปฉีดอีกเข็มหนึ่ง
พอแล้ว
<laughs> อ้าว เรามาดูก่อน โอเคนะคะ ก็ เดี๋ยววันนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะฝากด้วยนะคะ Dumbbell ถ้าสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ก็ได้จะเป็น Shopee Lazada นะคะ
อืม
หรือว่า จะ มาทางเพจเราก็ได้นะคะ ค่ะยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามเราด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาพบกับอังอีกเหมือนเดิมในการที่จะเป็น รีวิวสินค้านะคะอุปกรณ์ออกกำลังกายค่ะก็เดี๋ยววันนี้อังแล้วก็ทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย